สวัสดีครับอ่าครูฮีโร่นะครับ วันนี้ก็มีข้อสอบอินเตอร์สำหรับเด็กนักเรียนในเกรดสองนะฮะหรือว่าป สอง เป็นการเป็นข้อสอบเข้านะครับหรือว่าไม่ใช่ข้อสอบเข้าเป็นข้อสอบแข่งขันนะครับ ลักษณะอินเตอร์นะครับก็จะยกข้อที่ ยี่สิบสี่ กับข้อ ยี่สิบห้า มาสอนนะครับนะฮะอันนี้สอบเพื่อที่จะไปชิงทุนด้วยนะครับ น่าจะเป็นน้องป สอง แต่หลักสูตร advance มากกว่าป สอง นะครับ ลองมาดูด้วยกันนะว่าว่าเกรดสองที่เป็นข้อสอบอินเตอร์นั้นเขาเขาเขาออกโจทย์ในลักษณะไหน แล้วเรามีมีวิธีการแก้ยังไงนะครับอ่ะเราเริ่มต้นที่ข้อ ยี่สิบสี่ ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ นะฮะบอกไว้ว่าอ่า Fresh kids are will play cricket นะครับอ่าครูฮีโร่อาจจะออกสำเนียงภาษาอังกฤษไม่แข็งนะ แต่ว่าอาจจะตีโจทย์ได้นะครับ อันอันนี้พูดถึงโจทย์ในทาง math ในทางคณิตศาสตร์แล้วกันเนาะ ส่วน accent หรือว่าสำเนียงหรืออะไรเงี้ยนะครับ เอาเก็บไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าไม่ใช่คนอังกฤษนะฮะ เป็นคนสเปนนี่ แซวเล่นนะครับ ไม่ค่อยถนัดเรื่องของการออกเสียงนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าออกเสียงผิดเพี้ยนไปนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับอ่า each of them uh, colors four ball นะฮะ will playing uh, seventeen balls with his uh, onside the graph uh, and loss in the each the uh, then we are left with a total of uh, fifty-five ball นะฮะ How many kids with playing together นะครับอ่าโจทย์ในข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแปลให้ให้ทราบก่อนนะครับว่าเป็นในลักษณะไหนหนึ่งก็คืออ่ามีการเล่นของเด็กนักเรียนของเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ เล่นฟุตบอลนะฮะโดยอ่าเล่นเล่นบอลชนิดหนึ่งนะครับเล่นเล่นเกมบอลชนิดหนึ่งโดยโดยผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ยจะมีลูกฟุตบอลอยู่สี่ลูกนะฮะโดยมีลูกบอลอยู่สี่ลูกนะครับอ่าแล้วเขา keyword ก็คือเขาถามว่าผู้เล่นเนี่ยอ่าไม่รู้ว่ามีอยู่เท่าไหร่นะครับผู้เล่นตรงนี้ไม่รู้มีอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเล่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับพอเล่นเสร็จไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีลูกบอลเนี่ยหายไป สิบเจ็ด ลูกนะฮะลูกบอลหายไป สิบเจ็ด ลูกนะครับและนับลูกที่เหลือเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบห้า ลูกนะครับถามว่านะฮะถาม ผู้เล่น ผู้เล่นที่แท้จริงเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดกี่คนนะฮะมีทั้งหมดกี่คน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ให้เราตีความว่า เล่นฟุตบอล เออเล่นบอล คนละสี่ลูกใช่ไหมฮะเกมหนึ่งมีเล่นบอลคนละสี่ลูกนะครับเพราะฉะนั้นสี่แต่เราก็ไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่า ผู้เล่นมีกี่คนนะฮะ มีกี่คนเนี่ยเราไม่รู้ ผมก็ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วบอกแล้วต่อจากนั้นบอกว่านะครับ ต่อจากนั้นบอกว่าลูกบอลหายไปสิบเจ็ดลูกนะฮะหายไปเป็นไงครับก็เอาไปลบนะฮะ ลบสิบเจ็ดนะครับ และเหลือนะฮะ totals of เอ่อ fifty-five อ่าก็คือเหลืออยู่ยี่สิบห้าเอ้ยอยู่ห้าสิบห้านะครับคำว่า total หรือว่าทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับหรือเหลือเนี่ยนะครับ ในทาง คณิตศาสตร์ก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับแปลประโยค ข้อความให้เป็นประโยคสัญลักษณ์เท่ากับห้าสิบห้า นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่อง equation เป็นเรื่องสมการแล้วต่อจากนั้นเราใช้วิธีการไหนครับ อ่าโดยโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรอินเตอร์เนี่ยเขาเขาจะให้การแก้สมการก็คือบวกเข้าทั้งสองข้างลบเข้าทั้งสองข้าง เพื่อกำจัดตัวแปรไหนตัวแปรเอ่อเพื่อกำจัดตัวเลขให้เหลือเฉพาะตัวแปรนะครับหมายความว่า คำว่าสมการเนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากนะเราหมายความว่าเอาด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันเท่ากันนะครับเราก็ย้าย อ่าเราใช้วิธีการบวกเข้าลบเข้าทั้งสองข้างเนาะเริ่มต้นตั้งแต่ไอตัวที่ห่างจากสี่เหลี่ยมมากที่สุดก่อนลบสิบเจ็ดเราก็บวกสิบเจ็ดเข้าไปทั้งสองข้าง นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะได้ สี่ คูณกันกับสี่เหลี่ยมนะครับติดกันคือการคูณเนาะสิบเจ็ดฝั่งด้านนี้ก็ตัดทิ้งกันไปนะครับ ก็จะได้เท่ากันกับ หกสิบ เจ็ดสิบสองเนาะฝั่งด้านนี้ก็จะได้เจ็ดสิบสองนะครับต่อจากนั้นเราใช้วิธีการ หารหรือการส่วน สี่เพราะว่าเราอยากกำจัดสี่ที่มันเกี่ยวข้องกับสี่เหลี่ยมไปใช่ไหมเราต้องการตัวแปรหรือช่องสี่เหลี่ยมช่องเดียวใช่ไหมเราก็ต้องเอาไป หารทั้งสองข้างนะครับเราจึงได้อะไรครับตัวนี้ก็ ตัดนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากันกับฝั่งด้านนี้ก็ตัดนะครับ สาม หนึ่งเอ้ยสี่ หนึ่งเป็น สี่ลบกันเหลือสาม สี่ แปด สาม สองเพราะฉะนั้นได้สิบแปดนะครับ อ่ะช่องสี่เหลี่ยมแทนด้วยจำนวนเด็กนักเรียน เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนก็มีทั้งหมด สิบแปด people ก็คือคนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สิบแปด คนนะครับนะฮะอ่ะเด็กก็มีอยู่ สิบแปด คนหรือ player ก็มีผู้เล่นทั้งหมด สิบแปด คนนั่นเองนะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะฮะสำหรับข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวตัดเป็นตอนๆแล้วกัน เอาข้อ ยี่สิบสี่ เสร็จไปก่อน แล้วข้อ ยี่สิบห้า มาต่อ part สองนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น basic เบื้องต้นนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อ part สองนะฮะ